ลา ตีสวรรค์ค่ะทุกคน สำหรับผีมาเล่าไรวันนี้ ผีเทคโนโลยี อ่ะ ไม่รู้จัก นั่งค่ะ นั่ง มาฟังผีเทคโนโลยี คือคำนิยามที่เล่าถึงภาวะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีปัญหา แบบชวนให้หลอนกันทั่วหน้า ถ้าถามว่าใครนิยาม เราเอง เราจะเห็นตัวอย่างสถานการณ์ผีเทคโนโลยีได้ตามหนังผีค่ะ ทุกคนเคยดูหนังผีไหม ไม่เคย ดีละ เย้ย เคยหน่อย เคยก่อน ไม่อย่างนั้นจะเล่าต่อยังไงล่ะ คือหนังผีทุกเรื่องเลยนะ มันจะมีไฟดับๆติดๆ งานมือถือจอดับไปเลยแบบฟึบ ซึ่งรวมถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กวิทยุทีวี ดับได้หมด ไม่ดับก็คือช็อตมาเป็นงานเสียงซ่า โอ้โห น่าสนใจดีนี่ ตอนเป็นคนก็ต้องเดินไปปิดไฟเหมือนกัน พอตายแล้ว opacity ลดลงหน่อย สั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าระยะไกลได้เลย โห โห สมกับเป็นสถานการณ์ผีเทคโนโลยี ถ้าเราเห็นชัดๆเลยนะ สี่แพร่ง ถึง 100% จะปิดตาไปแล้ว 80 แต่ก็ยังดูรู้เรื่องอยู่บ้าง มั้ง เนื้อหาต่อไปนี้อาจมีการสปอยสี่แพร่ง ตอนที่โดดเด่นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยก็คือตอน เหงา ไม่ได้หมายถึงเราเหงา หมายถึง ชื่อตอนของสี่แพร่งคือตอนเหงา โอเคไหม ปักหมุดเรื่องราวในยุคที่ยังไม่ได้มี Messenger ไม่มีการมานั่งส่งข้อความ แชทเด้งต่างๆไม่มีนะคะ ปักหมุดที่ปี พ.ศ. 2551ต้องเข้าใจเขาหน่อย โดยตัวละครหลักเป็นสาวออฟฟิศท่านหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุเลยต้องทำให้เขา อยู่ในห้องคนเดียว ชื่อตอนเป็นไง เหงา เหงา เหงาสมใจเลยทีนี้ แต่เอ๊ะ เธอก็มีเพื่อนคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะ พิมพ์คุยกันไปผ่าน SMS ข้อความมือถือน่ะ แบบเสียเงินน่ะ ถ้านี่คือผีเทคโนโลยี ใช่แล้ว คุณก็คงเดาได้แล้วสินะคะ ว่าปลายทางก็คือ ผีอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ความผีเทคโนโลยีไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ เมื่อสาวตัวละครหลักอยู่ในหอพัก หอพักแปลว่ามันจะมีความทางเดินที่ทอดยาวมาจนถึงหน้าห้อง ซึ่งน่ากลัวมากในจังหวะที่ไฟตามทางเดินค่อยๆไล่ดับ ทีละดวง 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 จนมาถึงไฟดวงหน้าห้อง และไฟดวงในห้องในที่สุด น่ากลัว เป็นตอนที่ผีเทคโนโลยีทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่มาก ขนาดแค่บางส่วนของเรื่องก็ขนลุกแล้ว ยิ่งถ้าเรื่องไหนมีซีนเปิดคอมเล่นๆอยู่ แล้วหน้าจอของคอมพิวเตอร์ดับเป็นเงาสะท้อนเรา แล้วก็มีคนอยู่ข้างหลัง หันไปไม่เจอใครนะ หนัก หรือถ้าเป็นหนังที่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง ก็น่ากลัว ตอนแรกอาจจะเล่นปกติดี แล้วผ่านไปสักพัก เสียงที่เล่นเนี่ย ก็เป็นเสียงน้อย เสียงแบบ ลิ้นเหลวอะ นักร้องร้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอ้โห ไม่อยากดูหนังผีแล้วว่า ดูหนังผีปิดเสียงพร้อมปิดตาได้ไหมคะ แล้วจะดูทำถ้วยอะไร แล้วทำไมจะต้องเกรี้ยวกราดด้วย โห ไม่ไหวเลย คนกลัวผีเนี่ย จ้า แม่คนไม่กลัวผีเลย สาธุขอให้เจอนะ พูดถึงสถานการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงอยู่นะ เป็นช่วงที่เด็กกว่านี้สัก10 ปี เราไปนอนค้างบ้านเพื่อน รู้สึกว่าทำรายงานส่งครูมั้ง 10 ปีเหมือนกดความทรงจำทิ้งลงชักโครกไปหลายอย่างเหมือนกัน เลือนลางเหลือเกิน เอาล่ะ ทำรายงานส่งครู โดยความที่เราเป็นเด็กติดทีวี กินข้าวเย็นเสร็จก็ต้องขอเปิดดูทีวีซะหน่อย แรกๆทีวีก็ดูปกติดีนะ แต่ทีวีบ้านเพื่อนเปลี่ยนช่องเอง หันไปมองเพื่อนยืนอยู่หลังบ้าน หันไปมองแม่เพื่อน ยืนอยู่ที่โต๊ะกินข้าว รีโมททีวีอันเดียวที่มีวางอยู่ข้างขาอีฉันเองค่ะ ฮ่า ผีเทคโนโลยี แม่เพื่อนและเพื่อนที่บอกว่าปกติ อย่างนี้แหละ รีโมทมันเสีย ดูแป๊บเดียว เดี๋ยวช่องก็เปลี่ยน เราก็แค่นี้เลย เปลี่ยนคืน ซึ่งนั่นไม่ได้ช่วยทำให้สบายใจขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว ซึ่งไม่ว่าเราจะหันรีโมทอันเนี้ย หันเข้าทีวี หันไปทางอื่น เอาไปวางไกลๆยังไงก็ตาม ช่องก็ยังเปลี่ยนเองอยู่ดี วันนั้นน่าจะลองถอดถ่านดูนะ ด้วยความสงสัยเป็นอย่างยิ่ง เอาล่ะ ถ้าทุกคนเจอสถานการณ์ดังต่อไปนี้ ไฟดับๆติดๆ ผีเทคโนโลยี อยู่ๆโน้ตบุ๊กก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุ ผีเทคโนโลยี สัญญาณ Wi-Fi มีปัญหา ผีเทคโนโลยี ทีวีเปลี่ยนช่องเอง ผีเทคโนโลยี เมาส์เสีย ผีเทคโนโลยี โทรศัพท์มือถือดับ ผีเทคโนโลยี คุย Discord กับเพื่อนแล้วมีเสียงขาด ผีเทคโนโลยี YouTube Premium หมด ผีเทคโนโลยี เอาล่ะ ถ้ามีสถานการณ์แปลกๆแบบผีเทคโนโลยีแบบนี้ ติดต่อเรามาที่ ซึ่งไม่จริงนะทุกคนไม่ต้องติดต่อกันมาจริงๆ เบอร์ก็ไม่จริงด้วย ถ้าหลอดไฟเสีย ก็ต้องเปลี่ยนนะ ก็ต้องซ่อมกันไป ของเสียก็ต้องซ่อม ไฟตกก็คือ 1 ไฟเซ็นเซอร์ 2 ไฟตกก็คือไฟตกไฟมันจ่ายมาไม่พอหม้อแปลงอาจจะระเบิด อย่าไปยืนชี้ผีเทคโนโลยีไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะ ไม่ได้นะ คุย Discord กับเพื่อนแล้วเพื่อนเงียบๆเนี่ย ต้องเช็คดูว่า เน็ตเราตัดหรือเพื่อนหลับ ไม่มีนะ ผีเทคโนโลยีอุ้มเพื่อนไปแล้วนี่ไม่มีนะ ใครไปยืนชี้โบชี้เบแบบตะโกนผีเทคโนโลยีพักนะ YouTube Premium หมดก็คือลืมจ่ายนะ ก็ดูโฆษณากันไปอะนะคะ จบแล้วเรื่องเล่าของคลิปนี้ฝันดีไม่เจอผีเทคโนโลยีค่ะทุกคน นี่มันผีเทคโนโลยี